สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราว แข้งสุดโนเนม ไมเคิลโอลิเซ่จากเดอะรอยัลสู่ปราสาทเรือนแก้ว The Eagle วันนี้นะครับเราจะพามาทำความรู้จักกับไอ้หนุ่มน้อยที่ชื่อว่าไมเคิลโอลิเซ่นะครับไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใครทำไมต้องรู้จักว่าแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยไมเคิลโอลิเซ่คนนี้นะครับเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เกมตัวรุกนะครับเล่นได้ทั้งปีกและกองหน้าทั้งซ้ายและขวาเขาคนนี้นะครับเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพเมื่อไม่นานมานี้และที่สำคัญนะครับไมเคิลโอลิเซ่เป็นเด็กจากอะคาเดมี่ของทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีนะครับสุดท้ายแล้วเขาคนนี้นะครับก็ต้องย้ายมาร่วมทัพเดอะรอยัลนะครับอย่างเรดดิ้งในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับทางสโมสรเรดดิ้งนั้นในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ได้ดันเด็กคนนี้นะครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 16 ขวบกันเลยทีเดียวนะครับในฐานะดาวรุ่งของทีมในเวลานั้นได้ลงสนามนะครับในเกมลีกไปทั้งหมด 4 เกม เวลานะครับก็เลยล่วงเลยผ่านไปอีก 2 ปีเจ้าหนุ่มไมเคิลโอลิเซ่นะครับเริ่มมีประสบการณ์ในลีกมากขึ้นเขาเริ่มผลิตสกอร์ออกมาได้ทีละนิดละน้อยและเริ่มแอสซิสต์นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับเขาได้รับโอกาสลงสนามในเกมลีกไปทั้งหมด 44 เกมยิงประตูไป 7 ประตูนะครับแอสซิสต์ไปอีก 12 ประตูสำหรับดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับได้ลง 44 เกมอย่างนี้ยิงไป 7 ประตูนะครับถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นสำหรับดาวรุ่งคนหนึ่งเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคริสตัลพาเลซนะครับในการคุมทัพของพาทริกเวียร่าเห็นความขยันบางอย่างนะครับในตัวของเจ้าหนุ่มโอริเซ่ได้ทำการดึงตัวเจ้าหนุ่มคนนี้จากเรดดิ้งนะครับในหลัก 300,000 ปอนด์อย่างไรก็ตามนะครับด้วยอายุวัย 19 ปีของเจ้าตัวนะครับทางสโมสรได้ให้ไมเคิลโอริเซ่นะครับเล่นกับชุดเล็กของทีมนะครับอย่างU23 ไปก่อนจนแล้วจนรอดนะครับเมื่อเด็กคนนี้แสดงศักยภาพมาให้เห็นว่าเขาพร้อมแล้วกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรไม่นานนักนะครับเขาก็ติดทีมชุดใหญ่ด้วยการสวมเสื้อหมายเลข 7ของทีมเขาได้รับโอกาสลงสนามนะครับในซีซั่นนี้ไปทั้งหมด 6 เกมในลีกนะครับที่เตะไปแล้ว 10 เกมตอนที่ทำคลิปนะครับไมเคิลโอลิเซ่ยังได้ยิง 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นะครับในเกมลีกซีซั่นนี้และเชื่อไหมครับว่า 1 ประตูที่เจ้าหนูคนนี้นะครับทำได้นั้นมาจากการยิงจิ้งจอกสยามนะครับเลสเตอร์ซิตี้ที่เกมนั้นนะครับพาเลสสามารถตามกลับมาเสมอเจ้าแบ่งแต้มไปได้นะครับด้วยการยิงของไมเคิลโอริเซ่1ประตูและเจฟฟี่ชลุปนะครับอีก1ประตูทำให้พวกเขานะครับไม่แพ้ในเกมวันนั้นอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหนูไมเคิลโอลิเซ่คนนี้ยังคงต้องพัฒนาต่อไป ในอนาคตนะครับเขามีความฝันที่จะเล่นกับให้ทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่สักครั้งในชีวิต และเขานะครับก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป สักวันเราอาจจะได้เห็นดาวเด่นคนนี้นะครับขึ้นมายิ่งใหญ่อีกหนึ่งคนในโลกฟุตบอลก็เป็นไปได้นะครับ หากมีข้อมูลตกหล่นตรงไหนไปนะครับ ทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แฟนบอลคริสตัลพาเลซคิดเห็นกับไมเคิลโอลิเซ่คนนี้ยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของแข้งสุดโนเนมไมเคิลโอลิเซ่จากเดอะรอยัลสู่ปราสาทเรือนแก้วเดอะอีเกิลหากท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านได้ดูด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนกับเพจ Full Time Thailand สวัสดีครับ